น้ำมันในการรักษาพันธุ์พืช นี่คือเรากำลังหาเหตุผลนะ
สวัสดีครับอยู่ที่จตุรัสวิทยาศาสตร์โคราชนะครับ
เราไม่สงสัยแล้วว่าหนูใช้น้ำเปล่าได้ไหม
กับกิจกรรม
หนูใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมทำไมหนูต้องใช้
เชิญ ของเรียน
mineral oil หรือน้ำมันที่ได้สกัดจากธรรมชาติ เรากำลังหาเหตุผลกันอยู่ เราคิดว่าทำไม
ได้ทำการ
เพราะมัน
อนุรักษ์พันธุ์พืชเสร็จแล้วนะครับ
ไม่สกัดสี มันทำให้สีพืชคงเดิม
อ๋อสวยมากนะครับ
ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่
มันทำให้สีพืชมันอยู่คงเดิม
อ่ะ อันนี้ถูกนะ อันนี้ถูกอยู่ ตัวน้ำมันกับ เอ้ยไม่ใช่ตัวแอลกอฮอล์กับน้ำมันเป็นสารละลายชนิดหนึ่งถูกต้องไหม มันจึงสามารถละลายสีออกมาได้คำถามคือ ทำไมอีกล่ะทำไมมันถึงต่างกันล่ะในเมื่อมันเป็นสารละลายเหมือนกัน มันจะต้องมีอะไรที่แตกต่างกันสิ ที่ทำให้สารของเราเนี่ย ดึงสีออกมาได้แตกต่างกัน เป็นกรดยังไม่ใช่ ความเข้มข้นยังไม่ใช่
เพราะมันเป็นน้ำแอลกอฮอล์
อ่ะคิดว่าอะไร คิดว่าอะไรที่มันจะทำให้มันดึงสีออกมาจากพืชได้ อ่ะทีนี้ในพืชเขาจะมีสารให้สีอยู่ถูกไหม เช่นพวกแอนโทไซยานินแคโรทีนอยด์หรือว่าตัวคลอโรฟิลเราคิดว่าอะไรที่จะทำให้ มันดึงออกมาได้อะ การแพร่ทำไมมาถึงแพร่ได้ทำไมถึงแพร่ได้ มันจะเป็นอะไรที่เราแบบง่ายๆเลย ถ้าวิดการพูดออกไปแล้วจะอ๋อทันทีเลย ยังไม่ใช่ความเข้มข้น ยังไม่ใช่ความเข้มข้นยังไม่ใช่ความเข้มข้น ใบว่า เอาใบไปมันก็เจอเลยนี่ ใบว่ามันจะเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีตรงข้ามกัน ไม่ใช่ที่มันแบบจะตรงข้ามกัน คือมันบอกมันพูดออกมาไม่ได้ ถ้ามันพูดมามันจะใช่เลย อ่ะใครตอบได้เนี่ยมาเอารางวัลไปเลย ให้สองอย่างเลยเนี่ย
สวยครับ
ความมันยังไม่ใช่ มันจะเป็นขั้วตรงข้ามกันอ่ะ ประจุ มาเอารางวัลเลยถูกต้อง
พี่ใบนานมากครับโอ้
มันมี คูณหารยังไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวมารับรางวัลตรงนี้เลย เลือกได้เลยสองชิ้นให้เลย
โอ้
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนตอบว่า
อ๋อนี้
มันมีขั้วบวกขั้วลบ น้ำเนี่ยจะเป็นสารที่มีขั้วค่อนข้าง แรงค่อนข้างชัดเจน ถ้าสมมติว่าเรานึกถึงวิชาเคมี เราจะเห็นว่าน้ำมันสามารถแตกตัวเป็นไอออนบวกกับไอออนลบได้ชัดเจนเลยถูกไหมส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นสารที่มีขั้วอยู่ในค่าที่กลางๆ แล้วก็น้ำมันมันจะเป็นสารที่แทบจะไม่มีขั้วเลย คำถามคืออ้าวแล้ว วิทย์นั้นบอกว่าน้ำเป็นตัวที่มีขั้วมากที่สุดทำไมน้ำไม่ละลาย สีออกมาได้มากที่สุดล่ะทำไมกลายเป็นแอลกอฮอล์ล่ะอันเนี้ยคือคำถามที่สอง มีใครตอบได้ไหม เอา อีกครั้งหนึ่งเพื่อนลืมฟังสารมันมีขั้วถูกต้องไหมน้ำจะมีขั้วค่อนข้างสูงอย่างที่เราเรียนเคมีมามันจะแตกตัวได้เป็นขั้วบวกกับขั้วลบค่อนข้างแรงเลยส่วนแอลกอฮอล์มันจะมีขั้วแค่กลางๆแต่ว่า mineral oil เนี่ยแทบจะไม่มีขั้วเลย การที่ mineral oil เรามันไม่มีขั้วเนี่ยมันจึงสามารถทำให้สามารถรักษาตัวพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ได้ดีกว่าเพราะว่าเขาจะไม่ไปทำลายเซลล์ไม่ไปดึงเม็ดสีหรือไม่ไปทำอะไรเกี่ยวกับเซลล์โอเคนะครับ กลับเข้าที่ได้ทีนี้อย่างที่วิกัสถามว่า ถ้าวิกัสบอกว่าน้ำมันมีขั้วแรงกว่าแล้วทำไมน้ำถึงไม่ดึงสี ออกมามากกว่าแอลกอฮอล์ล่ะ มันอะไรนะ มันไม่กัดกร่อน ยังไม่ใช่ มันเกี่ยวกับ เรารู้ใช่ไหมว่า pigment ของสีในพืชมันมีหลายประเภท มันเกี่ยวกับตรงนั้นแหละ
เพราะสารในพืชมันละลายได้ดีกว่าในแอลกอฮอล์
อะไรนะ
สารที่อยู่ในพืชมันละลายได้ดีในแอลกอฮอล์แต่ละลายได้ไม่ดีในน้ำ
ถือว่าถูกเราให้ชิ้นหนึ่งถือว่าถูก pigment หรือเม็ดสีที่อยู่ในพืช
ผู้ชายกู้ชื่อแล้วโย
มันละลายใน
อย่าให้เสียชื่อสิ
แอลกอฮอล์ได้ดีกว่าในน้ำแต่ยังไม่ถูก
ใช่ต้องเอาได้
100% มีใครเสริมได้อีกไหม
ใครสอบโอลิมปิกเคมีเนี่ยตอบเร็ว
ลอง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 
มีไหม
ลองเผื่อมันถูก
ไม่มี โอ้ถือว่ารอดไป เออ
มีไหมลองไหมเผื่อมันถูก
หนีหนีกันทุกคนเลย
เราจะได้แบบให้มัน 100% ไปเลย แต่เพื่อนตอบมามันถูกแล้วแต่มันมีถูกได้มากกว่านี้ นี่คำถามง่ายๆแต่พวกเราก็ตอบกันได้นะ
แอลกอฮอล์อ๋อเหมือนมันไม่ยิ่งมีประจุเอ๊ะอุทิศไทยก็ตลก
มันเกี่ยวกับ pigment ของสีนี่แหละชนิดของ pigment ของสีเนี่ย
เราจะมาดูว่าเด็กจะ
เราเห็นไหมว่า
เขินหรือเปล่าครับ
ถ้าประจุเป็นกลางมันจะยังอะไรได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าน้ำอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราเลือกมาเป็นสีโทนอะไร
ไม่เพราะว่าน้ำมีประจุมากมันเลยไอ้นี่ไม่มันละลายน้อย
สีโทนร้อนถูกไหม และถ้าเราเลือกเป็นสีโทนเย็นมาทั้งหมดเราคิดว่ามันจะเป็นยังไง เป็นเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมทำไม
เพราะว่าสีโทนเย็นมัน เม็ดสีมันน้อยกว่ามันจะละลายออกมาได้น้อยกว่าก็สีมัน สีข้างในมันก็มีน้อยอยู่แล้วอะ
เกือบแต่ยังไม่ใช่ ใช่เฉลยเลยไหม มันเกี่ยวกับประเภทของ pigment หรือเม็ดสีที่อยู่ข้างในนี่แหละ อย่างเช่น สี อย่างเช่น pigment ตัวที่เป็น แอนโทไซยานิน แอนโทไซยานินเป็น pigment ที่ให้สีโทนเย็น อย่างเช่น สีน้ำเงิน สีม่วง ส่วนแคโรทีนอยด์เนี่ยเขาเป็นตัวเม็ดสีที่ให้สีโทนร้อน อย่างเช่น สีแดง สีเหลือง สีส้ม คลอโรฟิลให้สีอะไร เขียว ทีนี้ มันมีความเหมาะสมของแต่ละเม็ดสีอยู่ว่าอะไรจะดึงเขาออกมาได้มากกว่ากัน อย่างเช่นตัวแอนโทไซยานินที่เป็นสีโทน สีม่วง สีน้ำเงินเนี่ยเขาจะค่อนข้างละลายได้ดีในน้ำเปล่า รองลงมาคือ แอลกอฮอล์ สุดท้ายก็จะเป็น mineral oil แต่แคโรทีนอยด์ที่ให้เม็ดสีที่เป็นสีส้ม สีเหลือง สีแดงเนี่ยเขาจะละลายได้ดีใน แอลกอฮอล์รองลงมาก็จะเป็นน้ำแล้ว